ไทยแลนด์แดนเมียหลวง ซุปตาร์หนุ่มเตรียมบุกไทยพบปะแฟนครั้งแรก เริ่มกลับมารับงานอีกครั้งหลังหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่สำหรับพระเอกซุปตาร์เกาหลีใต้ คิมซอนโฮ ซึ่งจะมีทั้งภาพยนตร์ ทั้งซีรีส์ และเร็วๆนี้ คิมซอนโฮกำลังจะมีงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกเป็นของตัวเอง โดยจะเริ่มที่เกาหลีใต้ก่อน และล่าสุดก็มีข่าวดีมาฝากแฟนๆชาวไทย เพราะคิมซอนโฮเตรียมจัดงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกในประเทศไทย ในชื่อ 2023 KimSeonho Asia Tour in the Bangkok 1 2 3 Smile วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยจะมีการเปิดจำหน่ายบัตรวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา ราคาบัตร 6,500 5,500 4,500 3,500 2,500 โดยสามารถกดบัตรได้ที่ allticket.com และ เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา สำหรับคิมซอนโฮโด่งดังแจ้งเกิดจากบทหัวหน้าฮงหรือฮงบันจัง จากซีรีส์ดัง โฮมทาวน์ชาชาชา ก่อนจะกลายเป็นพระเอกขวัญใจของสาวๆทั่วเอเชีย